พวกมังคุด มึงฆ่าพี่น้องกูชาวเชปุระตาย วันนี้เลือดต้องล้างด้วยเลือด กูขอหัวพวกมึงเถอะวะ
พวกคนเลว
กูจะฆ่ามึงแก้แค้นให้กับไอ้ดุ้นไอ้ดำไอ้พวกชั่ว
ช้าก่อนสิงขาด พี่เบื่อไอ้พวกนี้เต็มทนแล้ว ศึกครั้งนี้พี่จัดการเอง
ระวังตัวด้วย
คอยดูเลย
มา กูสู้ตาย
ฆ่ามันให้ได้นะพี่
ระวังตัวนะแม่ทัพ
เอาเอ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟันไม่เข้าอ่ะ
ทำไมฆ่ามันไม่ได้วะ
นี่ทำไงวะเนี่ย
ฉันเองพี่
วายุ ระวัง อะไรวะเนี่ย
เอาเอ๊ะ
เฮ้ย วายุ วายุ เฮ้ย ไม่เข้า เฮ้ย กูขอบ้าง มา
เราตัวได้พี่ เฮ้ยทำไมฟันมันไม่เข้า
มันไม่เข้าวะ
เราจะทำยังไง
ท่านแม่ทัพ
จะไปชนะมันได้ยังไง
ถ้าอย่างนั้น
ทำไมอาวุธทำร้ายไม่ได้
ผมขอลองบ้างกันแล้วกันครับ
นาที
นาที
วันนี้เป็นวันตายของผม
ฟันมันไม่เข้าเลยวะอันตรายนาที
ลองมา
ลงตัวนะ
นี่เป็นอะไรกันเนี่ย
ไอ้นาทีมึงระวังนะเว้ย
นาทีระวัง
มา
มา
เฮ้ย
เฮ้ย
นาที เฮ้ย
โอ้ย
นาที
เฮ้ย
เฮ้ยหยุด
เฮ้ย
มึงเป็น ผู้
พยัคฆราชสิ้นแล้ว
ชัยโย
ดีมากนาที
พี่ดุพี่ดำข้าแก้แค้นให้แกได้แล้ว
พวกเรา จับไอ้พวกบางคนเข้าใช้ปุระ
ไป
ส่วนมึง
ไป
และแล้ว
เก็บศพนายมึงด้วย
วันจุดจบของชีวิตพยัคฆราชก็มาถึง
นายมึงก็เก็บเองสิวะ
เอา แม่ทัพอัคนี สั่งให้